ผูกไปเข้ามา
สวัสดีครับพาพี่น้องมาเบิ่งประเพณีบ้านเฮาเด้อ ผูกธงผูกธง ไปมีขนมกับผูกขนมข้าวต้มนะครับ บ่ได้ลูกหลานอยู่บ้านนาดีเนาะ บ่ได้มาครับเบิ่งไปทางช่อง YouTube เนี่ย
เพิ่งวันแล้วก็มี
กำลังแดดพอดีพี่น้องแดดกำลังจะ บ่ทันอ่อนยังแก่อยู่
จากไม้เมื่อวานก็ไม่ได้ดูไอ้ไซส์คนละไซส์เอาโหลด ขาด
บ่ล้ม บ่
อ้าวเพิ่นยกธงแล้วครับเพิ่นว่ายกธงขึ้น
ไม่กิ้วไม่
โอ้ตัวเจ้าผมมองอยู่ก็มี
มานำไปเบิ่ง
อัดไว้ได้ไหม
เออ ลองปล่อยเบิ่ง
ของเฮาก็จัดบ่ทันถึก เอาตามไปเบิ่งต้นต่อไป
เดี๋ยวไอ้บอกให้พามาเลย
หลุมนี้ หลุมข้างนี้เขาเทปูนทับก่อนไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไงผูกไม่เสร็จใจเย็น ไหวเขากำลังมาก็มีลงมาทีหลังเออให้เขาปลูกทีหลัง
เอาผมมาทีหลังกับปลูกทีหลัง แต่ว่ายกขึ้นแล้ว
เอาผูกแล้วก็จะผูกทุกคนละตัว เดี๋ยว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 เขาเสร็จหรือยัง
เอาออกมาเนี่ยมันก็มาใส่หลุม
ไปลงแน่
มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนย้ำมาอีกก่อน
เขายังผูกไม่เสร็จ
อ่าหลุมที่สองครับหลุมที่สอง
ย้ำอีกหน่อยก่อน หัวไม่ได้แล้วต้องย้ำมาอีกก่อน
เอาเหยียบ
ย้ำมาอีกก่อนย้ำมาอีกก่อน
อ้าวเหยียบตีนทงแน่ยิบตีนทงแน่ อ้าวขึ้นแล้วธงที่สอง แหมมันไปติดงากิ่งพูนบ้านพี่น้องเอ้า ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ่าเสาที่สองเนาะเสาที่สอง มื้อนี้ประเพณีบ้านเฮานะครับพามาเบิ่ง มาติดตามพี่น้องทั้ง อ่าอยู่ไกลๆเนาะบ่ได้มาบ้านเฮานะบ้านนาดีหมู่สี่มื้อนี้ตามมาดูครับ ช่อง YouTube ของเพชรเดชอุดมเด้อ ผู้ใดที่บ่ทันได้กดติดตามก็ฝากไว้นำแหน่ กดติดตามให้นำแหน่ อ่าบุญบ้านเฮานะครับมื้อนี้ หลังจากปีกายโควิด บ่ได้เฮ็ดเนาะปีนี้ก็โควิดคือกันแต่ว่าเพิ่นก็ยัง พอได้เฮ็ดอยู่นะครับสำหรับบุญ บุญผะเหวตเนาะบุญผะเหวตฟังเทศน์มาที่ละมื้ออื่น มื้อนี้ก็ ห่อข้าวต้ม ยกธงเนาะ เอาต้นที่สามต้นที่สาม บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดนี่ จำได้อยู่บ่ เบิ่งเอา ทักทายเนี่ยเอา บ่ใช่ใส่มัดดีๆเด้อนั่นน่ะ
ยังมาไม่ทันมีรอเพิ่นแน่
เอาผู้ยังมา ผู้กำลังมาก็มี
เฮ้ยรออากาศมันร้อนหรอป้าให้มันเย็นอีกสักหน่อย
มองนี่พออยู่อยู่มันห่ม มองนี่มันห่มอยู่เนาะ
ก็ปล่อยให้ผูกไป
อันนี้เป็นต้นที่สามนะครับต้นที่สามแล้ว
ที่สาม
กะสิแม่นเหลืออีกต้นหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่นกำลังผูก
ต้นที่สี่นะครับ หลังจากหันกะสิแม่นเปะ
ประเพณีอีสานเฮาประเพณีอีสานอนุรักษ์ไว้
อ้าวยกแล้วยกแล้วต้นที่สามเอาไปยก อ่านต้นนี้เนี่ย แม่น พุ่นผู้เพิ่นฟ้าวเพิ่นฮ้อนแดดเพิ่นฟ้าวไปมัดก่อนพุ่นทั้งพุ่นเอาเฮาตามไปดูพี่น้องตามไปดู ต้นที่สี่ต้นสุดท้ายนะครับ อ่า ผู้มีขนมผู้มีข้าวต้ม มีหยังธูปเทียนมามัดใส่เนาะประเพณีบ้านเฮานั่นขบวนแห่รถ ผู้ซอยส่วนนั้น กำลังม่วน เอาทางนี้ทั้งปลายบ่นี่ ทั้งปลายสิไปอยู่ทางหน้าบ่ได้บัด โอ้บ้านเฮาก็ยังม่วนคือเก่าอยู่เนาะ ประเพณี โอ้ พ่อใหญ่มักกะทายกหน่อย อ้าว อ้าวขึ้นแล้ว มาใกล้เครื่องเสียงเป็นตะมวนหน่อยเนาะบ้านนี้ เอาให้แน่นเอาให้แน่น
ลงเฮ็ดหยังล่ะบ่ลำกันลำ
เอาผู้นั้นล่ำเอาล่ำล่ำ เอาเอายาวยาว เออ เอายาว บุญบ้านเฮาคอยเด่นคอยกินเด้อ อ่ารอต่อไปก็สิไปแห่ต้นไม้ไปไปแห่หลังจากเฮา ไปเชิญพระเวสสันดรเขาเมืองเนาะบ้านนี้ หลังจากยกธงแล้วนะพี่น้อง สิภาพ
อ่า
นำไปเบิ่งพุ่นละเพิ่นแห่
สำหรับ พี่น้องผู้ใดเอารถปิกอัพมา รับครูบาอาจารย์แล้วออกไปนั่รับออกไปนั่ เหลือรถขั้นเดียวนี่บดกันมานอกบ้าน
เอาพักไว้ตามไปดูเนาะเฮาสิพา
เออเฮาเตรียมเอาน้ำขึ้นรถไปน้ำแนว
พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ
น้ำเออเออมีแล้วอ่าจะหน่อยแล้วเพิ่น
แห่
มีทิศวัดแน่จะสลืมตัวนี้นะ เออเอาอันนี้ขึ้นไปน้ำผ่าพระเบียดเท่าว่าไปเส้นพระเบียดฉันว่าพี่ผ่าก็อีกระบาดนี่ นะ